อดเอาล่ะเอ้ยความฮักมันบ่เข้าไผออกไผดอก ยามฮักกันแพงกันสีกันก็มีแฮงเท่านั้นล่ะ ผิดกันมากก็โอ้ย หันหน้าเข้าใกล้เขาก็ตีนถีบหนีเชียหนี ล่าเอ้ย พ่อปานใจสิขาดดินยามได้ยินเจ้ามาเอ่ย บอกว่าเลิกกันไปเลยคำสาบานไว้ตั้งแต่กี้ปานว่าไฟกี่มาทิ่มทางในแท้น้อ อ้ายละเจ็บหัวใจขึ้นมาเจ้าเจ้าความเศร้าทังเขามาเต็มอก ปานว่ามีไฟขุมนรกเข้าทางโถมโฮมทอน นอนก็นอนบ่ได้แล้วแนวหัวใจมันอุกมันอังเนาะ ได้แต่ยางปานคนบ้าน้ำตาย่อยหงห้อยเดินพุ่นนะ ลา พอกระเทือนอีลาก็คือบ่เอาปืนมายิงอ้ายโลดให้มันตายซาจังค่อยสีสวง อันนี้เฮ็ดแผลไว้ในซวงใจทั้งดวงอ้ายมุนแล้วเบิ่งห้อยเปียวก็นับบ่ไหว ยันว่าลมพัดกายก็ลอยลมเจ็บระบมไปเบิดโต ทางกายก็พมผอมโซ่เซ่ซึมแนวซ้ำเติมคือความซ้ำ กับนำคำที่อีลาทิมไว้ให้เบิ่งต่างหน่วยตา คือว่าคำอำลาที่อีลาปล่อยไว้ซ้ำขาอ้ายตายทั้งเป็นแท้น้อนาง สร้างลืมคำสัญญาไว้เนาะ
นาคาท้าวพญาสีชมพู มีศาลตั้งอยู่ที่วัดวายโย แห่งนี้